ช่วงฤดูก่อนเก็บเกี่ยวข้าวนาปี ถือเป็นโอกาสทองของชาวบ้าน กลุ่มวิสาหกิจชุมชนทำข้าวเม่าแม่สุนาถ บ้านโปร่ง ตำบลฝั่งแดง อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ต้นตำรับข้าวเม่าดั้งเดิมภูมิปัญญาท้องถิ่นอีสาน นำข้าวเปลือกที่ยังไม่ทันแก่งอม มาแปรรูปทำข้าวเม่า ขายราคากิโลกรัมละ 120-150 บาท สร้างรายได้เดือนละกว่าล้านบาท เป็นแรงจูงใจให้ชาวนาในพื้นที่หันมาปลูกข้าวเพื่อทำข้าวเม่า ไม่ต้องเสี่ยงปัญหาราคาข้าวตกต่ำ ข้าวเปลือกที่ปลูกนำมาแปรรูปข้าวเม่าจะเป็นพันธุ์ข้าวเหนียวกข10และกข12 ปลูกไม่เกิน 3 เดือนก็เก็บเกี่ยว ซื้อขายกิโลกรัมละ 15-20 บาท ก่อนนำไปแปรรูปข้าวเม่าบรรจุแพ็กเกจซีลสูญญากาศ ขายออนไลน์ทั่วประเทศ และอีกหลายประเทศที่ออเดอร์เข้ามาล่วงหน้า แช่แข็งเก็บได้นานเป็นปี จะกินสดหรือปรุงแต่งเป็นขนมหวานได้หลากหลายเมนู
ข้าวเม่าแท้ๆเนี่ย เราจะอร่อยเนี่ยที่สุดก็คือข้าวต้องเป็นน้ำนมครับจากรวงข้าวต้องเป็นน้ำนม
เป็นข้าวน้ำนมเนาะ
ใช่ครับ เราต้องมาคัดอีกครั้งหนึ่ง เราถึงจะได้น้ำนมของข้าวครับ คัดเอาเม็ดลีบออกอย่างเงี้ย เราถึงจะได้ข้าวที่แบบได้คุณภาพนะครับ
นายชราวุธ กุมลา อายุ 34 ปี ทายาทเจ้าของกลุ่มวิสาหกิจผู้ผลิตข้าวเม่าชื่อดังแม่สุนาถมานานกว่า 20 ปี เล่าว่า แต่เดิมข้าวเม่ามักทำกินกันเองในครัวเรือน ต่อมาพัฒนาแปรรูปวางขายในชุมชน และขยับขยายตลาดสู่ระดับอำเภอ จังหวัด และทั่วประเทศ ข้าวเม่าแท้ต้องหอม นุ่ม อร่อย และต้องทำจากข้าวน้ำนมอายุปลูกไม่เกิน 3 เดือนช่วงเดือนสิงหาคมของทุกปีหลังเก็บเกี่ยว คัดเมล็ดข้าวลีบออก นำไปคั่วให้สุกในกระทะขนาดใหญ่เพื่อความหอม แล้วสีด้วยเครื่องสีข้าวขนาดเล็กกระเทาะเปลือกออก จนได้ข้าวเม่าที่สวยงาม สำคัญที่สุดจะต้องตำด้วยครกกระเดื่องเท่านั้น เพื่อความนุ่มนัว ราคาขายข้าวเม่าอยู่ที่กิโลกรัมละ 100-120 บาท ยิ่งช่วงงานเทศกาลบุญประเพณีออกพรรษาไปถึงปีใหม่จะมีพ่อค้าแม่ค้าสั่งซื้อไม่ขาดสาย ทำกันแทบไม่ทัน ผลิตได้สูงสุดวันละเกือบ 2 ตัน สร้างรายได้เฉลี่ยวันละ 50,000 ถึง 100,000 บาท หากต้นทุนค่าใช้จ่ายทั้งหมดจะได้กำไร 20-30% นอกจากนี้ยังช่วยสร้างงานในชุมชน จ้างแรงงานวันละ 20-30 คน มีรายได้คนละ 300-400 บาทต่อวัน สนใจเทคนิคการทำข้าวเม่าให้หอม นุ่ม อร่อย โทร 095-582-2887 065-723-1058 หรือทาง Facebook Fanpage ข้าวเม่าสดธาตุพนม
ก็ช่วงนี้มันเป็นเทศกาลกฐินนะฮะมันก็จะได้ประมาณ1 ตันครับต่อวัน ใช่ วันนี้
ขายตามท้องตลาดกิโลเท่าไหร่ครับ
ตามท้องตลาดกิโลละ 120-150 ครับ
120 ถึง 150
ใช่
ตอบรับดีไหมครับ
ตอบรับดีมากๆครับ ใช่